สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ แปด ในวิชา ภาษาไทย เรื่องสระเอ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามารู้จักสระเอกันก่อนค่ะ สระเอ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เด็กๆอ่านออกเสียง อ่านว่า เอ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ เอ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วิธีการเขียนสระเอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ให้เด็กๆวงกลม หลังจากนั้นลากตรงขึ้นไป ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เริ่มจากวงกลม แล้วลากตรงขึ้นไปค่ะ และนี่ก็คือวิธีการเขียนสระเอค่ะ ลักษณะของสระเอนะคะ สระเอเป็นสระเสียงยาว สระเอเขียนไว้หน้าพยัญชนะ เช่น เก เข เจ เค เป็นต้นค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆ มาฝึกอ่านสะกดคำสระเอกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ กอไก่ผสมกับสระเอ อ่านว่า เก เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ กอเอเก คำที่สอง รอเรือผสมกับสระเอ อ่านว่า เล เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ลอเอเล คำที่สาม ทอทหารผสมกับสระเอ อ่านว่า เท เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ ทอเอเท คำที่สี่ หอหีบผสมกับสระเอ อ่านว่า เห เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ หอเอเห คำที่ห้านะคะ ยอยักษ์ผสมกับสระเอ อ่านว่า เย เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ ยอเอเย คำที่หก ซอโซ่ ผสมกับสระเอ อ่านว่า เซ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ ซอเอเซ คำที่เจ็ด ฉอชิ่งผสมกับสระเอ อ่านว่าเช เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ชอเอเช คำที่แปด ออ่างผสมกับสระเอ อ่านว่าเอ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ อเอเอ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำสระเอกันอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คำที่หนึ่ง กอเอเก คำที่สอง รอเอเร คำที่สาม ทอเอเท คำที่สี่ หอเอเห คำที่ห้า ยอเอเย คำที่หก ซอเอเซ คำที่เจ็ด อเอเอ คำที่แปด ฉอเอเฉ คำที่เก้า ปอเอเป เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ ทีนี้เราก็จะมาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง เกเร อ่านว่า กอเอเก รอเอเร เกเร เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร คำที่สอง ทะเล อ่านว่า ทออะทะ รอเอเร ทะเล เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล คำที่สาม ขาเป๋ อ่านว่า ขออาขา ปอเอเปไม้จัตวาเป๋ ขาเป๋ เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ ขาเป๋ ขออาขา ปอเอเป ไม้จัตวาเป๋ ขาเป๋ คำที่สี่ เวที อ่านว่า วอเอเว ทออีที เวที เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ เวที วอเอเว ทออีที เวที คำที่ห้า เทยา อ่านว่า ทอเอเท ยออายา เทยา เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เทยา ทอเอเท ยออายา เทยา คำที่หก หาบเล่ อ่านว่า หออาบอหาบ ลอเอเลไม้เอกเล่ หาบเล่ เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ หาบเล่ หออาโบหาบ ลอเอเลไม้เอกเล่ หาบเล่ คำที่เจ็ด เป อ่านว่า ปอรอเอเป เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ เป ปอรอเอเป เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมมีแบบฝึกหัดหนังสือภาษาไทยหน้าที่ สิบห้า มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เขียนสระเอและหัดอ่าน ให้เด็กๆเขียนสระเอ ทีละบรรทัด จนครบทุกบรรทัดแบบตัวอย่างของคุณครูอ้อมนะคะ ทีนี้เรามาหัดอ่านกันค่ะ กอเอเก ลอเอเล ทอเอเท หอเอเห ยอเอเย ซอเอเซ อเอเอ ฉอเอเฉ ลอเอเล ลอเอเลไม้เอกเล่ ขอเอเขไม้โทเค ปอเอเปไม้จัตวาเป๋ เด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดครั้งที่สอง หนังสือภาษาไทยหน้าที่ สิบหก มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเติมสระเอให้ครบทุกช่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านเป็นคำ เด็กๆพูดตามคุณครูอ้อมค่ะ เป เกเร หาบเล่ ขาเป๋ ทะเล จระเข้ หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านคำไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ